คงต้องเน้นย้ำเรื่องเดิมก็คือ ใน ห่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็น ห่วงระยะเวลาของการที่เราดำเนินการสอบ แข่งขันครูผู้ช่วย ก็ขออนุญาตนำเรียนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้นะครับ ในพุธที่ผ่านมาผมได้นำเรียนว่าเราได้มีการประกาศรายชื่อ ผู้มีสิทธิสอบ และก็ผู้ขาดคุณสมบัติไม่มีสิทธิสอบ ไปแล้ว และในขณะนี้ก็ขอเรียนยืนยันกับทุก ผู้เข้าสอบทุกท่านรวมไปถึงผู้ปกครองทุกคนว่า ขณะนี้นะครับสำหรับบุคคลที่มีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์ในการสอบแข่งขัน นะครับ ทางเขตพื้นที่ ได้กำหนดสถานที่สอบ แล้วการเตรียมตัวในการที่จะสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกาย อุปกรณ์ที่จะต้องนำเข้าไปในห้องสอบ แล้วระเบียบว่าด้วยการสอบ การปฏิบัติตนของผู้เข้าสอบ ต่างๆเนี่ยให้กับ ทุกคนได้รับทราบแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ได้อ่านข่าวสารติดตามนะครับตามประกาศของอกคส.แต่ละเขตพื้นที่ รวมไปถึง การดูห้องสอบผังห้องสอบ นะครับ รวมไปถึงมาตรการอื่นๆที่ทางผู้จัดสอบได้ดำเนินการเอาไว้ เพื่อให้ท่านได้สามารถปฏิบัติได้ทันเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะขาดโอกาสในการเข้าห้องสอบไม่ทันถ้าหากเตรียมตัวสิ่งนี้ไม่ดีก็อยากฝากไปอย่างน้องๆทุกๆคน อันที่สองก็อยากจะฝากน้องๆและผู้ปกครองทุกคนว่า ในการดำเนินการสอบครั้งนี้ ทุกอกคส.เขตพื้นที่ ได้จ้างมหาวิทยาลัย เป็นผู้ดำเนินการในการออกข้อสอบ ผลิตข้อสอบ จัดทำข้อสอบ แล้วจัดส่งแบบทดสอบและกระดาษคำตอบไปยังสนามสอบทุกแห่งนะครับ โดยที่อกคส.ไม่มีส่วนในการเข้ามาร่วมในกระบวนการดำเนินการ เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยที่ต้องทำตาม TOR และเราก็มีความเชื่อมั่นว่ามหาวิทยาลัยทุกแห่ง ท่านเป็นองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญการ และเป็นองค์กรส่วนใหญ่ก็ผลิตครูเอง ก็ต้องการให้นักเรียนนักศึกษานั้นที่จบออกมาจากสถาบันของตนเองนั้นได้รับโอกาสเท่าเทียมกัน เราจึงเน้นย้ำเสมอว่าเราจะทำให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมและตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นน้องๆนักเรียนทุกคนผู้ปกครองทุกคนอย่าได้หลงเชื่อ กับคำแอบอ้างว่าใครที่จะมาช่วยให้สอบครั้งนี้ให้กับพวกเราได้ก็ขอให้มุ่งมั่นอ่านหนังสือนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับแล้วท่านจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการสอบครั้งนี้ครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งหรือถ้าหากมีท่านใดได้ทราบเบาะแส เกี่ยวกับการที่จะมีคนไปหลอกลวงหรือแอบอ้าง ก็ขอให้รายงานมาที่ส่วนกลางสพฐหรือที่เบอร์มือถือที่ผมให้ไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็จะรีบจัดการให้ท่านโดยด่วนนะครับ และในขณะเดียวกันก็ขอเป็นกำลังใจกับน้องๆทุกคนที่ได้รับโอกาสในการที่จะเข้าสู่สนามแข่งขันในครั้งนี้นะครับสพฐยินดีต้อนรับ น้องๆทุกคนที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการครูด้วยพลังแห่งความสามารถนะครับของแต่ละคนที่จะเข้าสู่เวทีการแข่งขันครับ